สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ปริศนาธรรม พื้นที่ที่เราจะไขความจริงจากเรื่องลี้ลับด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเรื่องราวความรักของหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง ถึงกลายเป็นตำนานความสยองขวัญที่เล่าขานกันไม่รู้จักมานับร้อยปี เสียงเพรียกหาคนรักที่ดังระงมทั่วทุ่งพระโขนง แท้จริงแล้วคือเสียงของความดุร้าย หรือเสียงแห่งความทุกข์ทรมานจากการยึดติดกันแน่ ในตอนนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปในสมัยรัชกาลที่ 4 ช่วงเวลาที่กรุงเทพมหานครยังเต็มไปด้วยป่ารกชัฏและคลองซอย ท่ามกลางความเงียบสงัดของยามค่ำคืนที่ไร้แสงไฟ มีเพียงแสงจันทร์สลัวที่ส่องกระทบผิวน้ำ กลิ่นธูปควันเทียนและเสียงสวดมนต์แว่วมาตามลม แต่มันก็กลับไม่สามารถกลบกลิ่นสาบสาง และความหวาดกลัวที่ก่อกุมหัวใจชาวบ้านย่านพระโขนงได้ ตำนานเล่าว่า หญิงสาวนามว่านาคตายทั้งกลมขณะรอคอยสามีกลับจากสงคราม ความตายพรากร่างกายไป แต่ไม่อาจพรากจิตที่ผูกพัน อาถรรพ์จึงบังเกิด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกคน แต่มันคือบทเรียนบทแรกของปริศนาธรรม ว่าด้วยเรื่องโมหะ หรือความหลงผิด ที่ทำให้จิตดวงหนึ่งมองเห็นภาพลวงตาเป็นความจริง มองเห็นสิ่งที่ตายไปแล้วว่ายังคงอยู่ ชาวบ้านในยุคนั้นต่างหวาดผวา ไม่มีใครกล้าพายเรือผ่านท่าน้ำวัดมหาบุตรหลังตะวันตกดิน เพราะเชื่อกันว่าวิญญาณของนางนาคนั้นเฮี้ยนนัก แต่ในความเฮี้ยนนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ ทำไมวิญญาณถึงยังวนเวียน ศาสนาพุทธสอนเราว่า จิตที่เศร้าหมองย่อมนำไปสู่ทุคติ และจิตที่ยึดมั่นถือมั่น ย่อมสร้างภพชาติที่ไม่จบสิ้น ก่อนที่เราจะไปถึงการปรากฏตัวของพระอริยสงฆ์ผู้มาโปรด เราต้องเข้าใจก่อนว่า ความกลัวที่เกิดขึ้นในทุ่งพระโขนงไม่ได้เกิดจากผีเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความไม่รู้ ความไม่เข้าใจในสัจธรรมของชีวิต ชาวบ้านกลัวเพราะไม่รู้ และนางนาคเองก็ทุกข์เพราะไม่รู้เช่นกัน เรื่องราวความวุ่นวายได้ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อหมอผีทั่วสารทิศต่างตบเท้าเข้ามาลองของ แต่ไม่มีใครสามารถต้านทานแรงอาถรรพ์แห่งรักและหวงแหนนี้ได้ จนกระทั่งเรื่องร้อนไปถึงพระเถระชั้นผู้ใหญ่แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม
เมื่อความมืดครอบงำทุ่งพระโขนง ความหวาดกลัวเปลี่ยนเป็นความโกลาหล ชาวบ้านเริ่มหมดที่พึ่งทางใจ พวกเขาหันไปพึ่งพาไสยศาสตร์ มนต์ดำ และหมอผีผู้มีชื่อเสียง หวังจะใช้อำนาจเข้าหักล้างอำนาจ ประวัติศาสตร์ที่ถูกเล่าขานมักกล่าวถึงการต่อสู้ด้วยเวทมนต์ หมอผีคนแล้วคนเล่าที่พกมีดหมอ ข้าวสารเสกและยันกันภัย ก้าวก็ไปในเรือนไทยริมน้ำนั้นด้วยความมั่นใจ แต่กลับต้องวิ่งหนีออกมาด้วยความหวาดผวา หรือบางรายถึงขั้นเสียสติ ทำไมคาถาอาคมเหล่านั้นถึงใช้ไม่ได้ผล ในมุมมองของปริศนาธรรม นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่าการตอบโต้ความโกรธด้วยความโกรธ หรือการใช้อำนาจข่มเหงดวงจิตที่กำลังเป็นทุกข์ ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่แท้จริง วิญญาณของนางนาคไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความชั่วร้ายโดยสันดาน แต่ขับเคลื่อนด้วยแรงกรรม และความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปทานที่รุนแรงมหาศาล เมื่อหมอผีพยายามจะจับหรือขังวิญญาณ ยิ่งเป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณการปกป้องตนเองของนางนาค นางนาคมองว่าคนเหล่านี้จะมาพรากนางจากสามี จะมาทำลายครอบครัวที่นางสร้างขึ้นในจินตนาการ จิตของนางจึงยิ่งแข็งกร้าว ยิ่งเกรี้ยวกราด พลังงานลบจึงทวีความรุนแรงขึ้น จนกลายเป็นตำนานผีตายโหงที่ดุที่สุด เราได้เห็นความล้มเหลวของการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ การใช้กำลังปะทะกำลังมีแต่จะสร้างความพินาศ เรื่องราวลุกลามจนชาวบ้านแทบจะย้ายหนีออกจากพื้นที่ ร้อนถึงทางการ และในที่สุด ข่าวความเดือดร้อนนี้ก็ลอยข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปถึงหูของพระเถระรูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาว ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม ณ วัดระฆังโฆสิตาราม สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ท่านไม่ได้มองเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของปีศาจร้ายที่ต้องกำจัด แต่ท่านมองด้วยสายตาของผู้รู้แจ้ง ท่านเห็นสัตว์โลกผู้ตกอยู่ในห้วงทุกข์ ท่านเห็นวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดที่น่าสังเวช ท่านจึงตัดสินใจเดินทางมายังพระโขนง ไม่ใช่เพื่อปราบ แต่เพื่อโปรด ความแตกต่างระหว่างหมอผีกับพระอริยสงฆ์กำลังจะถูกเปิดเผย ในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่า เมื่อบารมีแห่งธรรมะปะทะกับแรงอาถรรพ์แห่งความรัก บรรยากาศจะเปลี่ยนไปเช่นไร
บรรยากาศในทุ่งพระโขนงยามโพล้เพล้ในวันที่สมเด็จโตเดินทางมาถึงนั้น จึงแตกต่างจากทุกครั้ง ปกติแล้วเวลานี้คือเวลาที่ชาวบ้านจะรีบปิดประตูหน้าต่างลงกลอนแน่นหนา แต่ในวันนี้กลับมีความหวังริบหรี่เจือปนอยู่ในความหวาดกลัว เรือพายลำน้อยค่อยๆเทียบท่า สมเด็จโตท่านก้าวขึ้นฝั่งด้วยกิริยาที่สงบสำรวม ไม่มีเครื่องรางของขลังลุงรัง ไม่มีดาบลงอาคม มีเพียงตาลปัตร บาตรและจีวรสีกลัด ท่านเดินตรงไปยังจุดที่ชาวบ้านลือกันว่าเฮี้ยนที่สุด นั่นคือศาลาท่าน้ำและเรือนของนางนาค ลองจินตนาการถึงภาพนั้นดูนะครับ พระสงฆ์ชราภาพ ผู้ทรงศีล เดินฝ่าความมืดเข้าไปในดงกล้วยตานีที่ไหวเอ็นตามแรงลมราวกับมีชีวิต ชาวบ้านที่แอบดูอยู่ไกลไผ่ต่างใจเต้นระทึก แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือ บรรยากาศรอบตัวท่านกลับดูเยือกเย็นและสว่างไสว ไม่มีความรู้สึกกดดันหรือร้อนรุ่มเหมือนตอนที่หมอผีคนอื่นมา นี่คือรังสีแห่งเมตตา หรือที่ในทางธรรมเรียกว่า พรหมวิหารสี่ จิตที่ประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ยอมเป็นเกราะคุ้มกันภัยที่แข็งแกร่งกว่าคาถาใด ๆ สมเด็จโตท่านไม่ได้มาด้วยจิตคิดทำลาย ท่านมาด้วยจิตที่ต้องการสงเคราะห์ เมื่อจิตของผู้มาเยือนไม่มีรังสีอำมหิต จิตของผู้เป็นเจ้าถิ่นก็ยอมไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงในทันที แต่ถึงกระนั้น แรงยึดติดของนางนาคก็มหาศาล การเผชิญหน้าครั้งสำคัญกำลังจะเริ่มขึ้น ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เสกไฟบรรลัยกันใส่กัน แต่เป็นการต่อสู้ทางจิตวิญญาณ ท่านนั่งลงขัดสมาธิ สงบนิ่ง แผ่ส่วนกุศล และเริ่มเจริญสมาธิภาวนา ท่ามกลางเสียงหวีดหวิวของลมที่เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน นางนาคปรากฏตัวขึ้น ไม่ใช่ในรูปลักษณ์ที่สวยงามอย่างที่สามีเห็น แต่ในรูปลักษณ์ของความเป็นจริงตามสภาวะจิตที่เร่าร้อน ท่านสมเด็จโตจะรับมือกับแรงพยาบาทนี้อย่างไร และท่านจะงัดเอาอาวุธทางธรรมข้อใด มาเปิดฉากสนทนากับดวงวิญญาณดวงนี้
เสียงลมพายุพัดกระโชกแรงจนเรือนไทยสั่นไหว วิญญาณของนางนาคแสดงอิทธิฤทธิ์เต็มที่ เพื่อขับไล่ผู้บุกรุก นางตะโกนถามด้วยความเกรี้ยวกราดว่า มายุ่งกับนางทำไม นางเพียงต้องการอยู่กับคนที่นางรัก ผิดด้วยหรือที่นางจะรักษาครอบครัวของนางไว้ สมเด็จโตท่านยังคงนั่งนิ่ง ไม่หวั่นไหวต่อภาพน่ากลัวเบื้องหน้า ท่านค่อยๆลืมตาขึ้น แววตาของท่านไม่มีความกลัว มีเพียงความสงสาร ท่านเอ่ยถามวิญญาณนางนาคด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่กังวานว่า ดูกรอนแม่นาค ที่เอ็งคิดว่าเอ็งมีความสุข เอ็งกำลังอยู่กับผัวเอ็งนั้น เอ็งลองพิจารณาดูให้ดีเถิดว่า สิ่งที่เอ็งกอดอยู่ คือความจริงหรือคือความว่างเปล่า ปริศนาธรรมข้อสำคัญถูกหยิบยกขึ้นมา นั่นคือเรื่องวิปลาสหรือความคลาดเคลื่อนในการรับรู้ จิตของนางนาคสร้างภาพลวงตาขึ้นมาปิดบังความจริง นางมองซากศพตัวเองว่ายังสวยงาม มองภพภูมิที่แตกต่างเป็นภพเดียวกัน ความรักของนางกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามทั้งตัวนาง และสามีไว้ในวังวนแห่งความทุกข์ สมเด็จโตพยายามชี้ให้เห็นว่าความรักที่ประกอบด้วยตัณหาและอุปทานนั้น รังแต่เผาไหม้จิตใจ ท่านถามนางนาคว่า เอ็งรักผัวเอ็งจริงหรือ ถ้ารักจริงใยจึงฉุดรั้งเขาไว้ให้จมอยู่กับซากศพ ใยจึงไม่ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตตามทางของคนเป็น ส่วนเอ็งก็ไปตามทางของเอ็ง
คำถามนี้แทงใจดำดวงวิญญาณอย่างจัง มันคือการกระตุกจิตให้ตื่นจากภวังค์เป็นการใช้ปัญญาเข้าทำลายโมหะ แต่นางนาคยังไม่ยอมจำนนง่ายๆ นางยังคงเถียงว่าความรักของนางยิ่งใหญ่เหนือความตาย และนางจะไม่ยอมไปไหนเด็ดขาด สมเด็จโตจึงต้องใช้ไม้ตายทางธรรมขั้นสูง เพื่อแสดงสัจธรรมให้ปรากฏแก่สายตาของวิญญาณที่มืดบอด การแสดงธรรมครั้งนี้จะเป็นการเปิดเผยความจริงที่น่าพระพรึงกลัวที่สุด ที่นางนาคพยายามหลีกหนีมาตลอด
เมื่อคำพูดเพียงอย่างเดียวไม่อาจทลายกำแพงทิฏฐิของนางนาคได้ สมเด็จโตจึงใช้อำนาจจิตแห่งสมาธิขั้นสูง บังคับให้ภาพลวงตาทั้งหมดสลายไปชั่วพริบตาเดียว เรือนไทยที่ดูสวยงามในสายตานางนาค กลับกลายเป็นเรือนร้างผุพัง ร่างกายของนางที่นางเห็นว่ายังสาวและสวย กลับกลายเป็นซากศพที่เน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวน ดูสิ แม่นาค ดูสังขารนี้สิ เสียงสมเด็จโตดังก้องในจิต นี่หรือคือสิ่งที่เอ็งหวงแหน นี่หรือคือสิ่งที่เอ็งอยากให้ผัวเอ็งกอด สิ่งนี้เป็นของปฏิกูล เป็นรังของโรค เป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ แม้แต่ตัวเอ็งเองก็ยังรังเกียจซากนี้ แล้วคนเป็นเขาจะทนอยู่ได้อย่างไร นี่คือการพิจารณาอสุภกรรมฐาน เป็นการเห็นความไม่งามของกาย เพื่อคลายความกำหนัดยินดี การที่นางนาคเห็นความจริงนี้ทำให้จิตที่เคยยึดมั่นเริ่มสั่นคลอน ความมั่นใจของนางพังทลายลง นางเริ่มกรีดร้อง ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความเจ็บปวดที่ต้องยอมรับความจริงที่แสนโหดร้าย ธรรมะข้ออนิจจัง หรือความไม่เที่ยง ได้ปรากฏชัดเจนที่สุดตรงหน้า ร่างกายนี้ยืมธรรมชาติมา เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนเขาไป ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง การยึดติดกับสิ่งที่เน่าเปื่อย มีแต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ นางนาคเริ่มร้องไห้คร่ำครวญ ความอาลัยอาวรณ์ยังคงมีอยู่มาก นางถามสมเด็จโตว่า ถ้าข้าไม่ยึดสิ่งนี้ ข้าจะเหลืออะไร ข้ากลัวที่จะต้องจากไป นี่คือความกลัวของดวงจิตทุกดวง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนภพ ความกลัวความพลัดพราก ซึ่งเป็นสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความพลัดพรากจากของรักเป็นทุกข์ สมเด็จโตท่านไม่ได้ซ้ำเติม แต่ท่านยื่นมือแห่งธรรมะเข้ามาฉุดดึง ท่านชี้ทางสว่างว่า สิ่งที่เหลืออยู่คือบุญกุศล คือคุณงามความดี ไม่ใช่ร่างกายนี้จงปล่อยวางเถิดแม่นาค ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า อย่าได้จองจำตนเองและผู้อื่นอยู่ที่นี่เลย แม้จิตใจจะเริ่มคลายความยึดติดในร่างกาย แต่จิตของนางนาคยังคงมีห่วงสุดท้ายผูกมัดไว้อย่างแน่นหนา นั่นคือสัญญา หรือความจำได้หมายรู้ ว่านางยังต้องรอคอย และนางไม่อาจไปผุดไปเกิดได้ หากไม่มีใครนำทาง ตามตำนานและเกร็ดประวัติศาสตร์ เชื่อกันว่าสมเด็จโต ท่านได้กระทำพิธีพลีกรรม คือการเจาะเอากระดูกหน้าผาก หรือปั้นเหน่งของศพนางนาคออกมา ชิ้นส่วนกระดูกนี้เปรียบเสมือนจุดศูนย์รวมจิต หรือสื่อกลางที่วิญญาณใช้ยึดเกาะ การที่ท่านนำปั้นเหน่งออกมา ไม่ใช่เพื่อสะกดวิญญาณด้วยอาคมแบบหมอผีที่กักขังทรมาน แต่เป็นการจำกัดเขต และดูแลดวงวิญญาณนี้ให้อยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ท่านบอกกับนางนาคว่า วิญญาณเองเฮียนนัก ยากที่จะไปผุดไปเกิดได้เองในทันที เองจงมาอยู่กับข้า ฟังธรรม รักษาศีล อนุโมทนาบุญกับข้า จนกว่าจิตเองจะผ่องใส พ้นจากบ่วงกรรมนี้ การกระทำของสมเด็จโตในครั้งนี้ คือยอดแห่งกุศโลบาย ท่านเปลี่ยนผีร้ายให้เป็นผู้ใฝ่ธรรม ท่านไม่ได้ทำลายดวงจิต แต่ท่านแปรสภาพพลังงานที่เกรี้ยวกราด ให้กลายเป็นพลังงานที่สงบเย็น โดยใช้ปั้นเหน่งนั้นเป็นเครื่องระลึกเตือนสติ นี่คือปริศนาธรรมเรื่องกัลยาณมิตร แม้แต่ดวงวิญญาณที่มืดบอดที่สุด หากได้รับคำแนะนำจากบัณฑิตผู้รู้จริง ก็สามารถกลับตัวกลับใจได้ นางนาคยอมรับข้อเสนอ นางยอมลดทิฏฐิมานะ และน้อมรับการช่วยเหลือจากสมเด็จโต ทุ่งพระโขนงที่เคยร้อนเป็นไฟ จึงเริ่มเย็นลงในบัดดล เมื่อสมเด็จโตนำปั้นเหน่งชิ้นนั้นติดตัวกลับไปที่วัดระฆัง ความสงบสุขก็กลับคืนสู่ชาวบ้าน แต่สิ่งที่ทิ้งไว้คือตำนานและข้อคิดที่เล่าขานกันมา เราต้องมาถอดรหัสกันว่าเหตุการณ์นี้สอนอะไรเรา เรื่องราวของแม่นาคไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นตัวอย่างชั้นดีของวัฏสงสาร ประการแรก ความรักที่ขาดปัญญาคือความทุกข์ นางนาครักสามีมาก แต่รักด้วยความหลง หรือโมหะ และความยึดติดหรืออุปาทาน ความรักแบบนี้ร้อนแรงและแผดเผา ประการที่สองกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ไม่ว่าจะมีอิทธิฤทธิ์แค่ไหนก็หนีความตายไม่พ้น และเมื่อตายแล้ว จิตที่ผูกพันกับสิ่งใดย่อมไปสู่สิ่งนั้น จิตที่เศร้าหมองก่อนตายนำไปสู่อบายภูมิ การที่สมเด็จโตต้องลงมาโปรดเอง สะท้อนว่าบางครั้งปัญหาสังคม หรือปัญหาทางจิตวิญญาณ ไม่อาจแก้ด้วยอำนาจหรือความรุนแรง เหมือนหมอผีคนก่อนๆ แต่ต้องแก้ด้วยเมตตาธรรมและการชี้ทางสว่าง การรับฟังและทำความเข้าใจต้นเหตุแห่งทุกข์ของดวงวิญญาณ คือหัวใจของการแก้ปัญหา ตำนานเล่าว่าปั้นเหน่งชิ้นนั้นได้ถูกส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น จากสมเด็จโตสู่เสด็จเตี่ย หรือกรมหลวงชุมพรท่าน และหายสาบสูญไปตามกาลเวลา แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือเรื่องเล่าที่เตือนสติคนรุ่นหลังว่า รักให้เป็น รักให้มีสติ แล้วความรักจะไม่กลายเป็นผีมาหลอกหลอนเรา
ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกในประเด็นประวัติศาสตร์ที่หลายคนสงสัย ปั้นเหน่งแม่นาก วัตถุอาถรรพ์ชิ้นสำคัญหายไปไหน มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจว่าหลังจากสมเด็จโตมรณภาพ ปั้นเหน่งชิ้นนี้ได้ตกทอดไปยังบุคคลสำคัญหลายท่าน บ้างก็ว่าอยู่กับหม่อมเจ้าสมเด็จพระพุฒาจารย์ทัตบ้างก็ว่าไปอยู่ที่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งทหารเรือผู้ทรงสนใจในไสยเวทพุทธาคม เชื่อกันว่าท่านทรงเก็บรักษาไว้ด้วยความเคารพ ไม่ใช่ในฐานะเครื่องรางมหาเสน่ห์แบบที่คนรุ่นหลังเข้าใจผิด แต่ในฐานะวัตถุครูที่เตือนให้ระลึกถึงสัจธรรม ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมปั้นเหน่งถึงต้องหายไป หรือนี่อาจเป็นเจตนาของเบื้องบนที่ไม่ต้องการให้ผู้คนยึดติดกับวัตถุมากกว่าพระธรรม หากปั้นเหน่งยังอยู่ ผู้คนอาจจะกราบไหว้บูชากระดูกผี มากกว่าที่จะสนใจคำสอนเรื่องการปล่อยวางของสมเด็จโต การหายไปของปั้นเหน่งจึงเป็นปริศนาธรรมอีกข้อ คือ ทุกสิ่งล้วนสูญสลาย แม้แต่วัตถุที่ทรงอำนาจที่สุด ก็ไม่อาจต้านทานกระแสเวลาได้ การตามหาปั้นเหน่งที่แท้จริง จึงไม่ใช่การตามหาชิ้นกระดูก แต่คือการตามหาความเข้าใจในสิ่งที่แม่นากและสมเด็จโตพยายามบอกเรา
ย้อนกลับไปที่ดวงจิตของแม่นาก ภายใต้การดูแลของสมเด็จโต เชื่อกันว่าดวงวิญญาณของท่านได้รับฟังธรรมะจนจิตใจผ่องใส คลายจากความพยาบาทและความยึดติดในสามี มีตำนานเล่าขานในหมู่ผู้ปฏิบัติธรรมว่า ท้ายที่สุดแล้ว แม่นากไม่ได้หายไปไหน แต่ได้แปรสภาพเป็นเทพารักษ์หรือดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลรักษาผู้คน ซึ่งเป็นที่มาของการสร้างศาลย่านาคในปัจจุบัน จากผีร้ายที่ผู้คนหวาดกลัว กลายเป็นที่พึ่งทางใจที่ผู้คนเคารพกราบไหว้ นี่คือบทพิสูจน์ของคำสอนที่ว่า พาลชนย่อมกลับเป็นบัณฑิตได้หากได้กัลยาณมิตรที่ดี และไม่มีใครชั่วร้ายตลอดกาล จิตสามารถพัฒนาได้เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใด หากรู้จักวางตัวกูของกูลง การที่แม่นาคยอมปล่อยวางสามี ไม่ได้แปลว่านางเลิกรัก แต่แปลว่านางรักด้วยปัญญา นางรู้แล้วว่าการกักขังเขาไว้มีแต่จะทำร้ายทั้งสองฝ่าย การปล่อยเขาไปคือความรักที่บริสุทธิ์ยิ่งกว่า นี่คือจุดสูงสุดของการไขปริศนาธรรมในตำนานเรื่องนี้ การให้อภัยและการปล่อยวาง คือกุญแจดอกสำคัญที่ปลดล็อกโซ่ตรวนแห่งวัฏฏะสงสาร
เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์ สมเด็จโตปราบแม่นาก เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เรื่องราวของแม่นากและสมเด็จโตสอนให้เรารู้ว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่การยึดติดคือบ่วงที่พันธนาการเราไว้ไม่จบสิ้น ไม่ว่าเราจะรักใครหรือหวงแหนสิ่งใดมากแค่ไหน วันหนึ่งเราต้องจากสิ่งนั้นไป ธรรมชาติของโลกคือการผลัดพราก สมเด็จโตท่านได้ทิ้งมรดกทางธรรมที่ล้ำค่าผ่านเหตุการณ์นี้ คือการใช้เมตตา ชนะศัตรู และใช้ปัญญา ชนะอุปาทาน ท่านไม่ได้ใช้กำลังเข้าหักหาน แต่ใช้วิธีการเปลี่ยนมุมมอง ให้แม่นากเห็นความจริงด้วยตนเองสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังยึดติดกับบางสิ่งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความโกรธ หรือความผิดหวังในอดีต ลองถามตัวเองดูว่า สิ่งเหล่านั้นกำลังแผดเผาใจคุณเหมือนไฟที่เผาใจแม่นากหรือไม่ ถ้าใช่ ถึงเวลาหรือยังที่คุณจะลองใช้ปั้นแหน่งแห่งปัญญาที่สมเด็จโตมอบให้ ตัดบ่วงพันธนาการนั้นทิ้งไป จงจำไว้ว่า ผีที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ผีที่อยู่ตามป่าช้า แต่คือผีแห่งความหลงผิดที่สิงอยู่ในใจเราเอง เมื่อใดที่เรามีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อนั้น ผีร้ายก็จะกลายเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ขอขอบคุณที่ติดตามฟังปริศนาธรรมมาตลอดซีรีส์นี้ หวังว่าตำนานแม่นากในมุมมองใหม่ จะให้แสงสว่างนำทางชีวิตของทุกท่าน ครั้งหน้าเราจะไปไขปริศนาธรรมจากตำนานเรื่องใด อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ถูกซ่อนสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม สวัสดีครับ